สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับ ก็คือเป็นการเล่นเกมแล้วก็สามารถที่จะรับเงินได้ฟรีๆนะครับ แค่เราโหลดแอปแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยทุกคนนะ แค่เราโหลดแอปแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ ใช่คุณฟังไม่ผิดนะครับ ก็คือแค่เราดาวน์โหลดแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งในส่วนของช่องนี้นะครับ ผมก็จะมาหาแอปหาเงินฟรี หาแอปจาก TrueMoney Wallet นะครับ ถ้าใครอยากหาเงินฟรี อยากได้รับเงินฟรีๆ ก็กดติดตามเลยนะครับ โอเคสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมนะก็มีชื่อว่าแอป Cute Match นะครับ เป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการเล่นเกมนะครับ แล้วก็รับเงินนะครับ เป็นเกมในส่วนของการจับคู่ที่น่าติดตามนะครับ โอเค แอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบเค หรือ หมื่น ครั้งนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้งานอยู่ที่ ห้าสิบสาม เมกะไบต์นะครับ ตรงนี้ให้เรานะครับทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่แอปนี้กำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ อ่า ก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับแล้วก็นะครับ อ่า อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบว่าแอปนี้มีไวรัสหรือเปล่านะครับ เมื่อแอปตรวจสอบแล้วว่าไม่มีไวรัสอะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็กดคำว่าเปิดได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แอปนี้สร้างโดย Unity หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ ผมปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมทุกคนนะ ผมบอกว่าแค่เราโหลดแอปก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ เขาก็ให้เราถอนเงินเลยทุกคนนะเราโหลดแอปเสร็จนะ เราเปิดแอปเกมมา แล้วก็เขาให้เรานั้นไปกดที่นี่เพื่อรับเงินนะครับ อ่า เราก็คลิกที่นี่เพื่อรับเงินตามเขาเลยนะครับ กดตรงนี้นะ ไม่ใช่กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้มันไม่ได้อะไร กดตรงนี้เลยนะครับ กดไปปั๊บ แล้วก็ให้เรากดที่คำว่ารับรางวัลนะครับ มาดูกันว่านะครับ สามารถได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ ตามที่เขาได้บอกว่าให้ถอนเงินนะครับ ให้เรากดคำว่ารับรางวัลตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นให้เราใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ของเรานะครับ ตรงนี้เพื่อที่ว่าระบบจะได้โอนเงินไปยังเบอร์ TrueMoney Wallet ของเรานะครับจำนวนเงินอยู่ที่กี่บาทอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาททุกคนนะ กดรับรางวัลไปเลยนะ แล้วก็ใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ของเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราใส่ให้ถูกต้องแล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องถ้าผิดนะเหมือนอันเนี้ยผมก็พิมพ์ผิดเห็นไหมผมก็ต้องไปกรอกใหม่ทุกคนนะมันเป็นศูนย์ เก้านะครับนี่เลยนะ แล้วก็กดคำว่าโอเคไปนะครับถ้าเรากดโอเคแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ฉะนั้นก็ให้เราตรวจสอบให้ดีว่าเป็นเบอร์จริงหรือเปล่านะเป็นเบอร์ของเราหรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็กดโอเคไปเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนนะครับ จากนั้นเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างนี้ให้เรานะไปหาเพชรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเขาได้บอกว่าเล่นเกมแล้วรับชมโฆษณาจะได้รับเพชรเพิ่มนะครับเราก็ไปเล่นเกมแล้วก็รับชมโฆษณานะครับซึ่งถ้าเราจะถอนเงินอีกนะอีกประมาณหนึ่งบาท ศูนย์จุดห้า สตางค์เราต้องทำเงื่อนไขอันนี้ก็คือไปล็อกอินเช็คอินหนึ่งครั้งนะครับเราก็กดเช็คอินไปหนึ่งครั้งแล้วก็ไปรับชมวิดีโอไปให้จบหนึ่งครั้งเราก็ทำเงื่อนไขของการเช็คอินไปแล้วหนึ่งครั้งสำเร็จนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเช็คอินก่อนนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับเราก็ทำการเช็คอินแล้วเราก็กดคำว่ากากบาทปิดไปตรงมุมขวามือกดเข้าไปปั๊บเลยจากนั้นนะครับตอนนี้เราก็ทำการถอนเงินแล้วนะเราก็มาที่ข้อบันทึกไปนะครับนี่เลยนะ เราก็ถอนไปแล้วเมื่อกี้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับตอนนี้รอให้ทางแอปเขาโอนเงินเข้ามานะครับระหว่างนี้เราไปหาคะแนนเพิ่มกันดีกว่าแล้วก็ไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับให้เรากดตรงนี้นะที่เป็นคำว่าย้อนกลับนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าเกม รับเงินก็คือให้เราเล่นเกมแล้วก็รับเงินกดตรงนี้ก่อนนะกดตามเขาก่อนเลยนะครับกดเข้าไปอ่าเสร็จแล้วก็ได้ ผ่านด่านนะครับเราก็ต้องรับรางวัลไปด้วยการหมุนนะครับกดคำว่าหมุนไปตรงนี้นะครับกดไปเลย ผมกดคันนี้ผมได้รับเป็นในส่วนของเหรียญไม่ใช่ดิในส่วนของเพชรนะครับ สองจุดหนึ่ง เพชรให้เรากดคำว่ารับรางวัลตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยปั๊บเลยนะ จากนั้นก็ได้รับเพชรอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เพชรแล้วก็มีในส่วนของอ่าอันนี้น่าจะเป็นเพชรพลอยหรือเปล่านะได้รับมาอยู่ที่ สองแปดเก้าจุดสอง เค ก็กดคำว่าถัดไปนะครับ อ่ารางวัลก็จะมา รวบรวมอยู่อยู่ที่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ เป็นในส่วนของห้างสรรพสินค้า สกุลเงินนะครับก็ตอนนี้มีอยู่ที่แปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทซึ่งผมคิดว่าเมนูนี้นะครับไม่สามารถถอนได้แล้วก็มันต้องเล่นจนถึงเลเวลสี่ร้อยด้วยมันเยอะมากนะผมไม่แนะนำให้เราเล่นตรงนี้ผมก็เลยขอข้ามไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็แค่รอให้เงินเข้าที่เราถอนไปเมื่อกี้เองนะครับตรงนี้นะก็เมื่อกี้ก็ที่เราถอนไปเงินยังไม่เข้ามานะครับระหว่างนี้เราก็เล่นเกมกันต่อนะครับอ่าผมก็กดที่ สีชมพูก่อนนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ สีช็อกโกแลตก็คือสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีเหลืองก็คือเป็ดนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือหนูหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ อ่าผ่านไปแล้วเราก็สามารถกดหมุนได้ต่อนะ ซึ่งครั้งนี้ถ้าเรากดครั้งนี้เราต้องรับชมวิดีโอไปหนึ่งครั้ง เมื่อกี้ที่เรากดไปมันไม่มีวิดีโอเพราะว่าเขาให้เรากดไปฟรีๆนั่นเองนะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้เพชรเพิ่มเติมเราก็กดหมุนตรงนี้ต่อเลยนะครับ อ่า ถ้าเราไม่อยากได้ละก็ไม่ต้องกดเข้าไปที่หมุนแล้วก็ไปกดที่คำว่ากากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะมีเพชรลอยมาเห็นไหมอ่ะ มันจะไม่หายนะก็ต่อเมื่อมันจะหายก็ต่อเมื่อเรากดเพชรตรงนี้ไปแล้วก็มันหายไปนะ โอเค ผมก็จะกดที่เพชรตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่ง เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าผมอยากได้อีกประมาณ สองจุดห้า เพชรนะผมนะ ผมก็ต้องไปกดที่คำว่า ตรงนี้ทุกคนนะที่รับรางวัลนะครับ แล้วก็คูณสองนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมขอไม่กดแล้วกัน เพราะว่ามันต้องดูวิดีโอไปหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะรับแค่ สองจุดห้าหนึ่ง ก็พอแล้ว แล้วก็ผมก็จะกดที่คำว่ากากบาทปิดไปนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปต่อนะ แล้วก็เราก็เล่นเกมกันต่อนะครับ ส่วนอันนี้เรากดถอนไปนะ ถอนเงินตรงนี้เลย แล้วก็มันจะให้เรากดตรงนี้ต่อ ก็คือเมนูนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะ เพราะเมนูนี้มันไม่สามารถที่จะถอนได้ตรงนี้นะครับ เมนูที่เราสามารถถอนได้มีแค่อ่าตอนนี้นะครับ มีแค่หนึ่งเมนูก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามีเมนูเชิญเพื่อนนะครับ สามารถถอนเงินได้เหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเงินน่าจะเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ นี่เลยนะ อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับห้าสตางค์นะครับ ก็ให้เรามากดที่บันทึกนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเงินเข้ามาแล้วจริงๆนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงิน ที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้อยู่ที่หนึ่งบาทห้าสตางค์ด้วยกันนะครับ เงินก็เข้ามาจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปเล่นเกมกันต่อเลยนะครับอ่ากดที่ตรงนี้เลยนะ กดไปปั๊บแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกดที่สีชมพูนะครับ แล้วก็กดที่สีเขียว และสีน้ำตาล และสีเหลือง และก็สีม่วงนะครับอ่าผ่านด่านที่สามแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่ม หรืออยากได้เพชรเพิ่มก็กดรับชมวิดีโอไป เราจะได้ลุ้นรับเพชรแล้วก็รับเงินสดด้วยนะครับ ตรงนี้นะอ่าขอไม่กดนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็นะครับเราก็เล่นกันต่อนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่าในส่วนของแอปนี้นะครับ ตอนนี้มีเมนูการถอนเงินด้วยการเชิญเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงผมก็ขอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็อยู่ในด่านที่สี่แล้วนะครับ อ่ากำลังจะขึ้นด่านที่ห้าแล้วทุกคนนะ ก็กดกากบาทปิดไปต่อนะ เราจะเล่นไปผ่านๆนะครับ ถ้ามันมีการอ่าแนะนำอะไรสักอย่างนะ ก็น่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมก็จะเล่นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไปนะครับ สีสีน้ำตาลนะครับ อ่า สีเขียว อันนี้สีสีสีชมพูเอาเมื่อกี้ผมเลือกผิดเหรอ อันนี้ก็เป็นสีม่วงเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่าผมเลือกผิดมันเหลือสีชมพูอันหนึ่งทุกคนนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยไม่เป็นไรนะครับ ก็ณตอนนี้ผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีวิดีโอโฆษณาขึ้นให้เราดูจนจบนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็เล่นไปจนถึงเลเวลห้าแล้วนะครับแล้วก็ อ่าผมคิดว่านะครับตรงนี้นะครับมันจะมีให้เรา กดอะไรสักอย่างนะกดที่คำว่าระเบิดคลิกที่ลูกอมเพื่อเคลียร์ลูกอมอ่ะกดไปปั๊บเลยแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะ อ่าอ๋อเป็นการระเบิดในส่วนของที่เราต้องการที่จะระเบิดอันนี้คือเป็นการเรียนใหม่นะครับ และอันนี้คือการตัวเคลียร์สีนะครับอย่างเช่นผมจะเคลียร์สีชมพู แล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็นสีชมพูโอ้มันขึ้นโฆษณาอีกแล้วนะครับก็ดูให้จบเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะครับตรงนี้ก็ผมก็กดไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นด่านต่อไปคือเป็นด่านที่หกนะครับเมื่อกี้มันขึ้นวิดีโอโฆษณาก็ดูจนจบแล้วทุกคนนะก็ ในส่วนของเมนูการแนะนำเพื่อนก็ยังไม่เห็นนะครับผมนะก็น่าจะไม่มีหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เล่นไป ด่านที่เจ็ดแล้วนะครับก็น่าจะเล่นกันต่อนะเล่นกันต่อจนกว่ามันจะขึ้นนะครับตรงนี้นะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็พยายามเล่นต่อไปเลยแล้วกันเนาะอ่าอันนี้ก็ด่านที่แปดแล้วทุกคนนะขึ้นไปด่านที่แปดต่อแปดต่อนะครับ แล้วก็กดกากบาทต่อผมไม่กดเพราะว่าไม่อยากให้ดูวิดีโอแต่ว่ามันให้เราดูวิดีโอจนได้เนาะผมก็เลยกดเข้าไปใหม่นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับผมนะถ้ามันสามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้ผมก็จะบอกนะในส่วนของวิดีโอถัดไปโอ้ทุกคนไม่ทันพูดไม่ทันจบนะก็มีวิดีโอมีในส่วนของเมนูการถอนเงินด้วยการแนะนำเพื่อนแล้วทุกคนนะกดเข้าไปนะ อ่าแสดงว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนได้สองช่องทางก็คืออ่าให้เรากดคำว่าเชิญก่อนนะแล้วก็ เราก็ไปแชร์ไปยังเพื่อนของเรานะตรงนี้นะและก็ถ้าเราแชร์ไปแล้วเพื่อนของเราดาวน์โหลดมาปั๊บเลยแล้วก็เพื่อนของเรานั้นดูวิดีโอโฆษณาจนจบ ยี่สิบวิดีโอโฆษณาเราจะได้รับเงินอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเขียวส่วนที่คำว่ารับได้ศูนย์บาทมันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า บาทนะครับตรงนั้นนะฉะนั้นก็นะครับแอปนี้สรุปแล้วสามารถถอนเงินได้สองช่องทางช่องทางแรกก็คือผ่านการสะสมเพชรด้วยการแลกเพชรนะครับ ช่องทางที่สองนะครับก็คือเป็นในส่วนการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับหรือโปรโมทแอปให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับจะได้รับคนละ หนึ่งจุดห้า บาทก็ต่อเมื่อคนที่เราเชิญนั้นทำตามเงื่อนไขสำเร็จก็คือดูวิดีโอโฆษณามากกว่า ยี่สิบ วิดีโอโฆษณานั่นเองทุกคนนะรับได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับตรงนี้นะก็สำหรับวิดีโอนี้แล้วนะครับก็มีประมาณนี้แอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ